ลงมือทำแบบมีความสุขและมีพลังในทุกวันนะ คุณรู้ไหมว่ามีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่า Olympic Life คืออะไรครู จริง ๆ คือนิยามของนั้นเลย เพราะอะไร เราจะพาคุณลงมือทำแบบสนุกและมีพลังด้วยการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ วิธีการนะ คุณไม่ต้องคิดเลย บางคนพอให้คิดอย่างเงี้ย สมมตินิดหน่อยบอกคอนเทนต์นี้ไปแล้วคุณไปคิดคิดไม่ออกครู Olympic Life คือนิดหน่อยจะทำให้คุณมีตารางในชีวิตเลย แล้วไม่ใช่มันแบบเหนื่อย มาแบบสู้ๆมาแบบว่าทำให้คุณรู้สึกท้อไม่ใช่ ตารางกิจกรรมของนิดหน่อยที่จะให้คุณทำมันเป็นตารางกิจกรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนั่นหมายความว่านิดหน่อยจะมีแบบสอบถามให้คุณก่อน ว่าคุณกำลังทำอะไรมีเวลาเหลือในกี่ชั่วโมงต่อวัน มี plan ทำอะไรบ้าง มีเป้าหมายทำอะไร มีเพจอะไรบ้าง หรือไม่มีเพจบอกมาได้หมดเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ มือเก่า มือเก๋าเนี่ยหน่อยจะมีแบบสอบถามแล้วคุณตอบเข้ามา พอคุณตอบเข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะจัดตารางให้คุณ ตารางในที่นี้ไม่ใช่แค่ตารางลงมือทำออนไลน์อย่างเดียว แต่เรารวมถึงตาราง manifest ด้วย คุณจะทำออนไลน์ได้แบบรุ่งและโชคดีสุดๆ manifest ก่อน จูนเอาของดีมาก่อนนิดหน่อยมีตารางให้ด้วยว่า manifest ยังไง พูดกับตัวเองยังไง self talk ยังไง มีบทให้ด้วย 2 พอได้ตารางเสร็จแล้วปุ๊บนิดหน่อยจะตรวจเพจคุณ ถ้าใครไม่มีเพจไม่เป็นไร เขียนเป้าหมายของคุณมาแล้วเดี๋ยวนิดหน่อยจะบอกกลยุทธ์เอง พูดง่ายๆว่ามันเหมือน private coaching อะซึ่ง private coaching ของนิดหน่อย180,000มีลูกศิษย์ลงกันเป็นปกติ แต่อันนี้มีตาราง manifest ให้ มีตารางทำออนไลน์ให้ มีตารางการเพิ่มทักษะให้ มีตารางให้คุณ enjoy กับชีวิต แล้วคุณคิดดูดิว่านิดหน่อยได้ดูเพจคุณด้วย บอกคุณด้วยว่าเพจคุณควรเพิ่มอะไร ควรปรับตรงไหน ยังไม่พอนะ มีวิดีโอที่สอนให้คุณได้ปรับและเพิ่มทักษะในนั้นด้วย แล้วแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นี่คือ custom made ทำมาเพื่อคุณ private coaching 180,000นะ อันนี้ในราคา 19,900 บาท จากราคาเต็ม 29,000นะ ก่อนราคาจะขึ้นไปกว่านี้ เพราะว่าถ้าเยอะนิดหน่อยก็ไม่สามารถที่จะมาแบบรายคนได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโปรพิเศษนะคะ 19,900 บาทผ่อน0% 10 เดือนได้ แล้วคุณได้ตารางทั้งหมดนี้ไปเลย เดี๋ยวเราจะมีแบบสอบถามให้คุณ ตรวจเพจคุณด้วย ให้ตาราง manifest คุณด้วย ให้มันครบทุกมิติของชีวิต แล้วนิดหน่อยบอกเลยว่าเราดูโอลิมปิกแล้วเราเห็นคนได้เหรียญทอง เราเห็นคนได้ชัยชนะใช่ไหมทำไมเราไม่ลองเอามาทำกับตัวเองบ้างสักครั้งในชีวิตทำได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ แต่ขอให้ฉันได้เต็มที่กับสักครั้งในชีวิต แล้วดูซิว่าชีวิตจะเป็นยังไง ถ้าใครสนใจนะคะ ทักได้ที่ Line @sign นะ KRUNIZZNOI แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน